กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายประเสริฐ จันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย กับผมมีเรื่องกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมสามเรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่ง ทางเข้าอำเภอขามทะเลสอมีสะพานคอนกรีตข้ามทางรถไฟบนถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกแปด ขาเข้าอำเภอ เมื่อขับรถลงจากสะพานแล้วจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากว่ารถที่มาจากช่องซ้ายจะเบี่ยงขวาเข้ามา จึงอยากให้กรมทางหลวงได้วางแนวป้องกันแบรีเออร์แยกช่องทางจราจรให้ชัดเจน และมีการติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะทั้งสองฝั่งทาง เรื่องที่สอง เป็นเรื่องจุดกลับรถ บริเวณทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง หลักกิโลเมตรที่สี่สิบสี่บวกห้าร้อย บริเวณบ้านกุดน้ำใสหมู่ที่สามตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทด จุดกลับรถจุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญและจะเป็นการป้องกันอุบัติเหตุให้พี่น้องประชาชนบริเวณนั้นซึ่งมีเหตุการเสียชีวิตเป็นจำนวนหลายราย จุดกลับรถบริเวณทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งอีกหนึ่งจุด บนหลักกิโลเมตรที่เจ็ดหมู่ที่สี่บ้านหนองสลักในตำบลกุดน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรจะมีการดำเนินการก่อสร้าง เรื่องต่อไปเป็นสะพานสี่ช่องทางจราจรบนทางหลวงหมายเลขสอง บริเวณจุดตัด บ้านกุดจิกถึงบ้านหนองบอนอำเภอสูงเนินเป็นบริเวณที่มีเขตอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากและมีการจราจรหนาแน่น ในเรื่องนี้สะพานนี้จะตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองนะครับซึ่งถ้ามีการก่อสร้างจะเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างหนาแน่นให้กับพี่น้องที่สัญจรไปมาอย่างยิ่ง เรื่องสุดท้าย เรื่องการติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะบริเวณสามแยกบ้านทับหกตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา มืดมากครับท่านประธาน ทั้ง สามสี่ เรื่องนั้นที่ผมได้กราบเรียนอยากให้ท่านประธานประสานงานไปยังกระทรวงคมนาคม เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวในส่วนของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ